ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คุณขยันทำมาหากินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลนะคะ มีเรื่องให้คิดและตัดสินใจนะคะ หลายๆ คนรอเงินก้อนอยู่นะคะ คุณมีเกณฑ์และได้โยกย้ายงาน ได้โยกย้ายที่อยู่อาศัย จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้น หลายๆ คนนะคะ อยากจะซื้อของเข้าบ้าน อยากได้ของมีค่าเข้าบ้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างเยอะ รายได้เรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นมากนะคะ การงานงานเยอะงานดีมีงานเข้ามาตลอดนะคะ หลายๆ คนกำลังรอใครอยู่หรือเปล่านะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้นในชีวิตมีการโยกย้ายนะคะ ช่วงนี้นะคะพยายามนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองนะคะ อย่างหงุดหงิดนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีขาว สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 7 8 787 นะคะ 787 นะคะ แล้วก็ 782 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ